นะครับแต่ทำไมมันควรจะหนักกว่านี้ผมประเมินว่าโอ้มันต้องหนักกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะมันต้องขนมาแล้วว่าเขาไม่กล้าขนแน่ๆเลยคิดในใจไม่ขนหรอกขนมามากเนี่ย ถ้ามีการยุบสภาเมื่อไหร่ พรรคร่วมรัฐบาล ซวยนะฮะซวยทั้งสองฝ่ายนะเพราะอะไรมันจะเกิดสูญญากาศเกิดขึ้นนะฮะพรบเลือกตั้งก็ยังไม่เกิดจะร้อย หนึ่งต่อร้อยหนึ่งต่อห้าร้อยก็ยังไม่รู้จะไปทางไหนจะแก้กฎหมายกันยังไงยุบสภาก็ตอนนี้ก็ย้ายพรรคก็ไม่ได้ นะครับนั่นหมายความว่าเกมเนี่ยต้องลากไปให้สุดนะครับอย่างไรก็ตามสิ่งที่เห็นในเชิงพฤติกรรมไม่เอาประยุทธ์นะมากันตั้งยี่สิบคนเนี่ยชูป้ายเนี่ยก็คงสะท้อนให้เห็นว่ามาจากกลุ่มการเมืองมาจากพรรคการเมือง มีเป้าหมายเพื่อแสดงสัญลักษณ์ทางการเมืองเท่านั้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มฮะวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจคงเป็นประเด็นทางการเมืองแหละ ประเด็นทางการเมืองตอนนี้ก็เป็นการเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีมีม็อบออกไปขัดขวางนายกรัฐมนตรีนะครับที่สำคัญนะฮะก็มีผู้สนับสนุนด้วยไปดูในเชิงปรากฏการณ์นะตกลงมันจะเป็นยังไงและกลยุทธ์ทางการเมืองแบบนี้มันเดินเพื่ออะไรกันแน่
สารวัตรกองกำกับการปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคห้านำข้าราชการตำรวจในสังกัดกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคห้าและ กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่มายังจุดรวมพล เพื่อปฏิบัติภารกิจรักษาความปลอดภัยนายกรัฐมนตรีมีจำนวนทั้งสิ้นสองร้อยแปดสิบนายครับ ตรง
ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยผมต้องการให้อาเซียนทั้งสิบประเทศเนี่ยเป็นดินแดนแห่ง
จัดแถว
ความสงบสุขเสถียรภาพ ไม่มีสงครามไม่มีความขัดแย้งทั้งนี้เพื่อให้กลายเป็นแหล่งอาหารของโลก ใครจะเป็นอะไรก็บ้าไปเถอะ แต่ยังไงเราก็ไม่อดตาย นะ เพราะนั้นเราก็ต้องดูแลเรื่องของการช่วยเหลือมนุษยธรรมอะไรก็ว่าไป นะไอ้ส่วนการจะขัดแย้งก็ว่ากันไปทางโน้นก็ไปหาทางวิธีการแก้ไข เราต้องต้องรักษาดุลแห่งอำนาจตรงนี้ไว้ได้ แต่ที่ว่าสุดๆเราให้ความสำคัญกับ สิทธิมนุษยชน นะอันนี้คงคงพูดได้แค่นี้นะ
มองกล้องนะครับหนึ่ง สื่อถอยหลังนิดนึงนะ เอาเก็บไว้ด้านหลังก่อนก็ได้ไหม ขออนุญาตมองกล้องด้านกลางนะครับ มองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม อีกหนึ่งภาพครับหนึ่งสองสาม ครับ อ่ะสื่อขยับมาเลยครับพี่มา ขออนุญาตมองกล้องด้านกลางนะครับหนึ่งสองสาม อีกหนึ่งภาพครับหนึ่งสองสาม ครับขอบคุณมากครับ หนึ่งสองสาม ครับขอบคุณมากครับ
ดีใจนะวันนี้ได้มาเยี่ยมพวกเรานะ และนี่คืออนาคตของประเทศไทย
ในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็น นะครับม็อบที่ไปอยู่กองบิน สี่สิบเอ็ด ทั้งหมด ยี่สิบ คนเดินทางไปขัดขวางไม่ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีเดินทางมายังประเทศไทย นะโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่นะไม่เดินทางมาพื้นที่ของทักษิณก็บอกเป็นบ้านของทักษิณ ในขณะที่ นะครับมีคนไปต้อนรับพลเอกประยุทธ์ไปถ่ายรูปพลเอกประยุทธ์ก็ไปเปิดงาน นะด้วยก็มีคนสนับสนุนแล้วก็ต่อต้าน นะครับประเด็นที่น่าสนใจคือที่ผ่านมาเนี่ย นะครับการเดินทางของนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะสมัยก่อนหน้านั้นน่ะ นะครับเป็นนายกรัฐมนตรีโอ้มีกลุ่มคนเสื้อแดงมาชุมนุมประท้วงขับไล่โจมตี นะครับแล้วก็พยายามทำร้ายคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแต่คราวนี้ กำลังของเขาเนี่ยเฉพาะฝั่งเสื้อแดงทำไมถึงน้อยลง กลับกลายว่าเป็นผู้มีมีผู้มีสนับสนุนน่ะมากขึ้นทำไมเป็นแบบนั้นสถานการณ์ทางการเมืองมันเกิดอะไรขึ้นและทำไมพลเอกประยุทธ์ต้องเดินทางมายังจังหวัดเชียงใหม่ด้วย ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองต้องยอมรับว่าคะแนนนิยมของพรรคพลังประชารัฐ คะแนนนิยมของพลเอกประยุทธ์กำลังตกต่ำลงพรรคพลังประชารัฐนะครับก็จะเตรียมทำแคมเปญเดินสาย นะฮะสร้างคะแนนนิยมไปทั่วประเทศในขณะที่ คนในหลายพรรคการเมืองนะครับก็วงแตกโดยเฉพาะฝั่งประชาธิปัตย์นะตอนนี้ก็แตกออกมาอยู่พลังประชารัฐเยอะมาก นะครับในขณะที่ฝั่งเพื่อไทยก็แตกเหมือนกันนะนะฮะจะออกมาก่อนหน้านี้ก็โหวตหายไปเจ็ดเสียงถึงขั้นมีการขับไล่ออกจากกลุ่มไลน์ของพรรคเพื่อไทย ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นที่ศรีสะเกษเพื่อไทยโดยอุ้งอิงเนี่ยลูกทักษิณก็ไปทำการปราศัยเคลื่อนไหว จากนั้นก็มีการทำโพลขึ้นมานะครับคะแนนนิยมของอุ้งอิงก็เป็นอันดับหนึ่งเลยนะฮะหลังจากที่มีการทำโพลสำรวจคน สองพัน กว่าคน นะครับจากนิด้าโพลสิ่งที่ตามมานะฮะก็พลเอกประยุทธ์ก็เดินสายนะฮะไปลงจังหวัดเชียงใหม่ก่อนหน้านี้พลเอกประวิตรไปก่อนนะพลเอกประวิตรไปพลเอกประยุทธ์ตาม นะครับทำไมเดินเกมแบบนี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองก็รุกละพลเอกประยุทธ์เช็คกระแสละ นะว่ามาได้ไหมจุดที่พลเอกประยุทธ์ไปไปที่ไหนเขื่อนแม่กวง นะฮะแล้วก็มีเปิดการประชุมเขื่อนแม่กวงเนี่ยไปดูการผันน้ำ นะแม่แตง นะผันน้ำสารวินมาเข้าแม่แตงจากแม่แตงมาเข้า เขื่อนแม่กวงนะครับเขื่อนแม่กวงอุดมธารา นะครับผันมาทำไมฮะถ้าผันมาแบบนี้ก็จะส่งผลทำให้มีน้ำกักเก็บในการทำการเกษตรนะเชียงใหม่ก็จะไม่มีน้ำแรงอีกต่อไปทำมาตั้งแต่สมัย คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับเริ่มทำมาจนถึงปัจจุบันก็จะได้นู่นปีเจ็ดสิบนะใช้เวลาทำหลายปีฮะก็ที่ผ่านมาก็มีคนเสียชีวิตหนึ่งรายนักศึกษา เข้าไปเสียชีวิตในใต้อุโมงค์ตอนนั้นไปฝึกงานก็เสียชีวิต นะครับเป็นไอเดียของท่านไกรสรตันติพงศ์นะครับ เป็นอดีต ประธานสสของพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็เป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ก็ตอนนั้นก็มีนายสมานทัดเที่ยงนะแกนนำกลุ่มเกษตรกรลำไยนะมีการเคลื่อนไหวเรื่องนี้แล้วก็เรียกร้องผ่านคุณชวนหลีกภัยผ่านคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ จนเป็นโครงการการผันน้ำนะครับแม่แตงนะผันน้ำสารวินเข้ามายัง พื้นที่เขื่อนแม่กวงอุดมธาราซึ่งจะทำให้พื้นที่เกษตรกรทำให้รอบคูเมืองเชียงใหม่มีน้ำอยู่ตลอดเวลา นะครับไม่แห้งแล้ง ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าการเดินทางมาของพลเอกประยุทธ์ครั้งนี้เนี่ยมีทั้งผู้สนับสนุนมีทั้งผู้ต่อต้าน ผู้ต่อต้านผมไปดูระดับแกนนำที่มาต่อต้านไปดูแล้วก็ปรากฏว่าเป็นแกนนำเสื้อแดงเจ้าเดิมพวกเดิมกลุ่มเดิมวิธีเดิมขบวนการเดิมลักษณะเดิม นะครับแต่ประเด็นคือเขาไม่ขนมามากไม่ให้สสขนมาทำการโจมตีเพราะอะไร ไม่มีประโยชน์อะไร ยิ่งไปเร่งให้พลเอกประยุทธ์ล้มยุบสภาในช่วงเวลานี้ สิ่งที่ตามมาพรรคที่จะเสียเปรียบมากที่สุดคงหนีไม่พ้นฝ่ายค้านเพราะอะไร เพราะพรบเลือกตั้งยังไม่เสร็จนะและกำลังเข้าสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจประกอบกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี เป็นทหารนะงานนี้มีเอาคืนมีการวางกำลังเจ้าที่ตำรวจมีการวางกำลังเจ้าที่ทหาร เต็มพื้นที่นะครับในการอารักขาขั้นสูงสุดเพราะเชื่อว่าจะมีกลุ่มคนเสื้อแดงนี่แหละพวกเดิมพรรคเดิม จะมาเล่นงานพลเอกประยุทธ์นะครับซึ่งเกมการเมืองตอนนี้เข้มข้นหรือยังยังไม่เข้มข้น นะครับบางคนโอ้ยสื่อต่างๆก็นำเสนอเชิงลบผมนำเสนอทั้งสองทางนะฮะทั้งบวกก็มีลบก็มานะครับแต่ทำไมมันควรจะหนักกว่านี้ผมประเมินว่าโอ้มันต้องหนักกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะฮะมันต้องขนมาแล้วว่าเขาไม่กล้าขนแน่ๆเลยคิดในใจไม่ขนหรอกขนมามากเนี่ย ถ้ามีการยุบสภาเมื่อไหร่ พรรคร่วมรัฐบาล ซวยนะฮะซวยทั้งสองฝ่ายนะเพราะอะไรมันจะเกิดสูญญากาศเกิดขึ้นนะฮะพรบเลือกตั้งก็ยังไม่เกิดจะร้อย หนึ่งต่อร้อยหนึ่งต่อห้าร้อยก็ยังไม่รู้จะไปทางไหนจะแก้กฎหมายกันยังไงยุบสภาก็ตอนนี้ก็ย้ายพรรคก็ไม่ได้ นะครับนั่นหมายความว่าเกมเนี่ยต้องลากไปให้สุดนะครับอย่างไรก็ตามสิ่งที่เห็นในเชิงพฤติกรรมไม่เอาประยุทธ์นะมากันตั้งยี่สิบคนเนี่ยชูป้ายเนี่ยก็คงสะท้อนให้เห็นว่ามาจากกลุ่มการเมืองมาจากพรรคการเมือง มีเป้าหมายเพื่อแสดงสัญลักษณ์ทางการเมืองเท่านั้นยังไม่มีการเอาจริงในเกมนี้ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนา
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ